สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม JAMECRAFT JC วันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งตัวละครนั่นก็คือ Aventurine นะครับทำไมต้องพูดตัวละครนี้นะครับ ต้องพูดก่อนเลยว่า Aven นะครับ เป็นตัวละครภาคอนุรักษ์นะครับ Aventurine เนี่ยเป็นตัวอนุรักษ์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆในเรื่องของการคุ้มครองเพื่อนๆนะครับ โดย stat ที่เราปั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าผมเอามาก็คือ Defense 4,000 การโจมตีปกตินะครับ ก็คือสร้างจิตภาพ 60% นะครับของ Defense ของแก่ศัตรูนะครับ ก็คือค่า Defense ของอเวนนั่นเองนะฮะเราเลยปั้นไว้ ส่วนพรสวรรค์แบบภาษาริงเลยนะ ภาษาริงก็คือเอาง่ายๆ คือเป็นภาษามืดบอดนะครับ เพิ่มการเดิมพันของชิป 7 หน่วย นะครับถ้าไม่ตายคือการเดิมพัน 1-7 จากนั้นก็จะติดสถานะตื่นตะลึงนะครับเป็น3 turn สร้าง damage จิตภาพ 183 นะครับ แก่มอน 1 ตัวนะครับ แล้วก็ critical เพิ่มอีก 10%นะครับ แล้วก็ skill ต่อสู้ก็มอบรอบชิปที่แน่วแน่นะครับ ผมจะเรียกว่าชิปละกัน สามารถดูซับ damage ได้นะครับ เป็นเวลา 3 turn นะครับ สามารถซ้อนกันได้นะ สูงสุดไม่เกิน 200%นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกัน เดี๋ยวเทคนิคก็คือการได้ buff นะครับ มีการแรกคือ 24% ป้องกัน 36 แล้วก็สูงสุดก็คือ 60 นะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของแผนกลยุทธ์ของการลงทุนนะครับ องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวชื่นชอบความเสี่ยง แล้วก็มีใบหน้ายิ้มแย้มเสมอนะ แต่จริงในใจเขาก็คิดอะไรอยู่เราไม่รู้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกึ่นเล่นให้ดูหน่อยนะครับ ว่าเขาเล่นยังไง buff ของเขานะพรสวรรค์นะครับกด E ปึ๊บ
運試していこう。
อันเนี้ย จะได้ ขั้นแรกนะครับ ไม่สูง
運試していこう。
24 ใช่ไหม อันเนี้ยโอ้โหอันนี้ดี สถานะนี้ดีเลยนะครับ ก็คือเป็นเพิ่ม def ของเราเนี่ยทั้งหมด 60% เวลา 3 turn นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะ ผมจะเอาคู่ Acheron เปิดนะครับ เดี๋ยวหามอนให้ได้ก่อน นะครับ ไม่ไกลเกินรอ อยู่ข้างบนกันเนี่ยแหละ แต่น่าจะแรงอยู่ อ๋อ ผมลืมไปถ้าเกิดเรา Acheron ตีก็จะไอ้นี่เลยใช่ไหม งั้นผมจะดูมอนว่ามันแพ้อะไรแล้วกัน เอา กายภาพ โอเค ผมตีเลย โอเค ไปเริ่ม turn มา ผมอ๋อเจอหมูด้วย อันนี้ของพรสวรรค์ของแบ็กสวอนนะครับ อย่างที่เห็นมีตัวที่แพ้อยู่ เดี๋ยวเราจะดูกัน อันนี้ชิปแน่ๆยัง0/7นะ แต่ที่เห็นนะ ทุกคนจะมีโล่เห็นไหมโล่คือ 1,533 นะครับ เป็นหุ้มเกาะ อีกทีหนึ่งของอเวนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกัน ลดสถานะไปเป็น 8 แล้ว แล้วก็ลดสถานะอีกรอบหนึ่งเป็นนี่ละ อันนี้ผมมั่นใจว่ามันตีแรงอยู่เพราะงั้น แล้วก็ จุดขายเลยนะเอาจุดขายของเขาเลยคือเขาสามารถ เพิ่มเกาะตรงนี้ได้เว้ยคือสามารถกด E เพื่อชิปแน่ๆของเขาเพิ่มเกาะได้อันนี้ 1,500 นะ
僕が出そう。
ผมจะเพิ่มไป
記憶は皆そこで深淵を迎え。
เดี๋ยวขอใช้ท่านี้ด้วย ดูนะครับเมื่อกี้ 1,500 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 3,000 แล้ว เยอะไหมครับ นี่คือการมีหลอดเลือดอีกขั้นหนึ่งห่อหุ้มเลยนะ และประเด็นคืออยู่ได้ นานอยู่คือประมาณ3เกิดได้อีก3 turn อะไรเงี้ย แต่แน่นอนว่าแค่นี้ก็คือคุ้มค่าแล้วแล้วยิ่งใครตีนะครับเดี๋ยวผมลอง
別れを告げるための時間。
ขอตีแบบ
涙雨。
สาดกระสุนไปหนึ่งทีนะครับ
来る日は来ない。
ปึ๊บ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  เกลี้ยงครับผาดอนุรักษ์เนี่ยมันจะมีอยู่แค่4ตัวนี้นะครับตอนนี้ที่ยังไม่มีบันทึกคือยังไม่มีตัวอย่างที่เรามีก็มาร์ค มีนาจิต คือมันได้ไหมมันได้แต่อย่างที่บอกความ เป็น5ดาวกับ4ดาวยังไงก็แตกต่างกัน เพราะงั้นผมจะเชียร์ไปตัวที่5ดาวมากกว่าแต่แน่นอนว่าตู้หน้านะครับใกล้จะถึงเนี่ยฟูฉวนมาใครที่คิดว่าฟูฉวนดีกว่าก็เปิดได้แต่ฟูฉวนจะเหมาะกับการ damage นี่มากกว่าส่วนของแก้ผ่านเนี่ย เขามีปัญหาแค่เรื่อง มันต้องกดตอน ulti มีโอกาสหมดเนาะแต่อันนี้มัน stack แล้วก็ เพิ่มได้ซ้อนทับกันได้ซ้อนต่อกันได้ให้เรามีโอกาสได้กด E เนาะ เอาเวนจะเป็นประเภทนั้นนะครับ ถามว่าเฟื่องฟูแน่นอนเฟื่องฟูก็ต้องนับเนาะเพราะว่าอย่างที่บอก top tier ยังไงตอนเนี้ยมันเป็น tier สูงแล้วของ แนวโล่อนุรักษ์นะครับส่วนเฟื่องฟูเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ระดับลงมานะครับจริงๆก็มีของฮัวกับลู่ฉานนะครับ ก็เป็นอีก tier หนึ่ง คือเวลาเราจัดทีมส่วนใหญ่เราจะต้องจัดให้มันมีเขาเรียกว่าตัวกันตายนะครับตัวกันตายสำหรับผมคิดง่ายๆนะคุณมีผัดเฟื่องฟูไหมเอาตัวที่เป็น เฟื่องฟูเลย คืออย่างน้อยต้องมีนาตาชานะครับการ heal แล้วก็ล้าง debuff หรือล้าง debuff โดยกด E เนาะแล้วก็แต่อันนั้นก็เป็นดาวเนาะส่วนของลิงก์อันนะลิงก์ก็คือกด ulti ล้าง debuff ได้ด้วยล้างเป็นหมู่คณะ ก็เลยดูดีกว่าส่วนของกาลาเกอร์นะครับที่ผมเอามาเนี่ยมันเล่นคู่ Acheron ได้ถ้าเกิดผมไม่ใช้อนุรักษ์ของอเวนเจอรีเนี่ยผมก็สามารถใช้ของกาลาเกอร์ได้เพราะว่ากาลาเกอร์สามารถเบรกแล้วก็แปะ เมาไม้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ แล้วก็อย่างที่เหลืออีก3ตัวเนี่ยผมยังไม่มีงั้นก็โอกาสที่ผมยังจะเอามาใส่ในทีมเนี่ยก็ไม่มีเพราะงั้นส่วนใหญ่คนเราก็จะใส่ของเฟื่องฟูแต่เมื่อมามีโอกาสผมได้เปิดเนี่ยผมก็เก็บเลยครับอนุรักษ์ดีนะครับ มันก็เอาเล่นกินอะไรก็อร่อยนะครับทำลายล้างอย่างที่เห็นนะครับมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ตัวละครที่เรามาเล่นเนี่ยอย่างน้อยขอมีตัวประสานนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเลยมากกว่านะผมอย่าเปิดมากเลย นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ สนใจ นะครับ ก็บอกเลยว่า ถ้าเปิดนะครับ ตัวของอเวนถ้าเกิดมีโอกาส rerun เนี่ยคุณเปิดเลยนะแต่ใครที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงเดี๋ยวมันหลักการเล่นมันง่ายครับมันเป็นตัวโล่นะครับเพราะงั้นมันดีไหมมันดีแน่นอนนะครับเน้นการใช้งานก็ตามภาพที่ได้เห็นเลย นะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับอยากเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปแบบผมนะครับ เล่นเองอัดเองตัดเองนะครับก็กด subscribe นะครับแล้วไม่พลาดกดแจ้งกระดิ่งไว้ก็ดีนะเผื่อแบบคลิปใหม่นานๆทีมาอาจจะมารอบตี 3ตี 4หรือว่า6 โมงเช้าอะไรเงี้ยก็จะได้แบบเข้ามาดูกันนะฮะแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเดี๋ยวเราเอาไปอ่านพิจารณาว่าเอามาทำดีไหมนะครับยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ เสียเวลา สละเวลามาดูนะครับก็ไงก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย